สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Ivy Romance Angel นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราจะมาทำ Random สิบแปดบวก อี พี ที่ สิบเก้า นะคะ เราจะมาดูความรักความสัมพันธ์ของคนที่คุณนึกถึงอยู่ในเวลานี้นะคะ คนคนนี้นะคะ ขอให้เป็นคนที่มีรักทางไกลแล้วกันเนอะ เออ รักทางไกลนะคะ เขาคนนั้นนะคะ คิดถึงคุณไหมนะคะ แล้วเขาคิดถึงคุณเนี่ยเขาคิดถึง สิบแปด บวกกับคุณหรือเปล่านะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ รักทางไกลของคุณนะคะ อืม คนที่มีรักทางไกลนะคะ ตอนนี้นะคะ ตัวเขาเองเขาคิดถึงคุณอยู่นะคะ เขาอยากที่จะพาคุณไปเที่ยวนะคะ แล้วเขาบอกว่าถ้าเขาเจอคุณนะ อีกห้าเดือนเขาจะมีโอกาสได้เจอคุณนะ เขาจะพาคุณไปทานอาหารที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งนะคะ แล้วก็จะแบบ จะทะจะให้คุณดื่มจนเมาเลยนะคะ แต่ตอนนี้นะคะ เขาขอ นั่งอยู่เฉยๆก่อนเนอะ ด้วยเนื่องสถานการณ์นะคะ อาจจะเจอกันไม่ได้นะคะ นั่งนับเหรียญไปก่อนนะคะ ว่าตอนนี้มีกี่เหรียญนะคะ นับเงิน คนคนนี้อาจจะเป็น พ่อค้าก็ได้นะคะ หรือจะเป็นผู้หญิงก็เป็นแม่ค้าก็ได้นะคะ ก็ กำลังทำมาหากินอยู่นะคะ บางครั้งนะคะ ตัวเขาอาจจะมีการ แอบส่อง แอบรอคอยนะคะ แอบมองคุณอยู่นะคะ โดยที่คุณไม่รู้ตัวนะคะ บางทีคนนี้ชอบไปส่องแบบ ไอ จี TikTok Face นะคะ ไปส่องตามสื่อโซเชียลต่างๆ อะไรอย่างเงี้ย เออ ส่องดูแล้วก็เงียบๆนะ ไม่ได้แสดงตัว ไม่ได้อะไร คือ คือประมาณว่าส่องอะ ส่องอยู่เฉยๆ แล้วก็มองนะคะ ส่องมองอยู่นะคะ ตัวคุณเองและเขานะคะ คืออันนี้ก็คือมองว่าคุณผู้ชายมากกว่านะคะ ที่ ที่เข้ามาดูไพ่นะคะ ฝ่ายผู้ชายจะเป็นคนชอบมองผู้หญิง คุณผู้หญิงจะหนุ่มเหมือนกับว่า เฉยๆอะ คือไม่ได้ ไม่ได้มอง ไม่ได้ชอบมอง ไม่ได้ชอบอะไร คือแบบ มองก็มองได้ แต่ว่า เอ้ย ยังไม่อยากมอง คือฉันจะทำงานของฉันอยู่อ่ะ ไม่ ไม่มองเธอหรอก เพราะว่าฉันกำลังทำงานอยู่ เครียดอยู่ อะไรประมาณนี้ คุณผู้หญิงก็ไม่ค่อยมอง แต่ว่า จะเห็นว่าคุณผู้ชายนะคะ จะชอบมองมากกว่า แบบแอบมองตลอดเวลานะคะ หากคุณและเขาได้เจอกันนะคะ ภายในหกเดือนนี้นะคะ ไอวี่มองว่าคุณและเขาจะได้มีการพูดคุยแล้วก็ตกลงกันนะคะ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์นะคะ ผู้หญิงคนนี้นะคะ อาจจะชอบเสียงดนตรีนะคะ อาจจะชอบร้องเพลงนะคะ มีไฟในตัวเองนะคะ คือแบบ เป็นคนที่สวยนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายนี่ก็คือเป็นคนที่หล่อเลยแหละนะคะ คนที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ แรนดอม โอเค เดี๋ยวมาดูว่ารักทางไกลเนี่ย ผู้หญิงหรือผู้ชายคนนั้นนะเขาคิดกับคุณน่ะ สิบแปด บวกหรือเปล่า หรือว่าไม่ได้เจอกันนานแล้วเขาอยาก สิบแปด บวกกับคุณไหมอะไรอย่างนี้เนาะ ฝ่ายตรงข้ามของคุณนะคะ ถ้าเป็นผู้ชายนะคะ เขาจะชอบก้นของคุณผู้หญิงนะคะ ชอบบั้นท้ายมากๆเลยนะคะ ส่วนคุณผู้หญิงก็จะชอบให้ผู้ชายนะคะ เอ่อ จับก้นนะคะ คุณผู้หญิงอะ ถ้าคุณและเขามีอะไรกันนะ เขาก็อยากจะพาคุณไปมีอะไรที่โซฟานะคะ แล้วเขาก็บอกคุณด้วยว่า เขาอยากจะบอกคุณว่าของคุณผู้ชายเนี่ยใหญ่มาก ใหญ่มากๆเลยนะคะ ไอ้เจ้าโลกนั้นน่ะ โห ใหญ่จัง อะไรเงี้ย <laughs> ไอวี่โชว์ภาพไม่ได้นะ มันโป๊ แล้วหากคุณและเขาได้มีอะไรกันนะ เขาอยากจะแบบมีอะไรกับคุณนะ ถึงเช้าเลยนะคะ แล้วก็แบบมีผลไม้ทานนะคะ จะเริ่มตั้งแต่พระอาทิตย์ยังไม่ทันตกดินเลยนะคะเนี่ย จะมีการแบบกอดจูบกันนะคะ ตั้งแต่หัวค่ำเลยนะคะ เขาเป็นคนที่ชอบ ผู้ชายคนนี้นะคะ จะเป็นคนที่มีหนวดมีเครานะคะ ชอบใส่หมวกนะคะ มีสัตว์เลี้ยงนะคะ ผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยจะอาจจะมีการเลี้ยงกระต่ายหรือว่าเลี้ยงนกนะคะ นี่นะคะ นี่มีกระต่ายมีนกเนาะ แล้วก็อาจจะมีกะมีเลี้ยงหมา มีสัตว์เลี้ยงด้วย อาจจะมีหมาด้วยนะคะ หมาสีขาว ผู้ชายอ่ะชอบที่จะจับก้นคุณผู้หญิงนะคะ แล้วส่วนคุณผู้หญิงก็ชอบที่จะอยู่เฉยๆ ให้ผู้ชายจับก้นนะคะ หากวันนั้นถ้าคุณและเขาจะได้เจอกันนะ เขาจะดึงคุณมากอดนะคะ กอดเลยแหละ เหมือน เหมือนกอดด้วยความคิดถึงอะ คนรักของคุณอะ ทุกวันนี้เขากำลัง เขาคิดถึงคุณเรื่องความสัมพันธ์ในวันนั้นนะ เขายังนึกถึงอยู่เลยอะ แบบมีอยู่ในหัวสมองไม่ห่างเลยอะ คือคิดถึงไง คือความคิดถึงมันก็แบบอยากจะคิดถึงเรื่องนั้นก็คิดถึงอะไรอย่างเงี้ย เออ ประมาณเนี้ย เขาอยากที่จะให้คุณผู้ชายผู้หญิงอะ คุณผู้ชายคนนี้เขาอยากที่จะให้คุณผู้หญิงอะ ปฏิบัติรับใช้เขาเหมือนกับว่ามีชงเธอชงกาแฟให้ฉันกินหน่อยได้ไหม เธอช่วยรินน้ำให้ฉันหน่อยได้ไหม อะไรประมาณเนี้ย อืม แล้วส่วนตัวคุณผู้ชายนะ เขาก็จะชอบแบบให้คุณผู้หญิงอะ นอนที่โซฟา แล้วเขาก็จะปลดเสื้อชั้นในของคุณผู้หญิงอะ ทีละ ทีละข้าง ทีละข้างอย่างเงี้ย ให้ผู้หญิงนอนอยู่เฉยๆเลยนะคะ โดยที่แบบรองเท้าก็ยังใส่อยู่นะ ไม่ต้องถอด แล้วตัวเขาเองเขาก็จะเริ่มบรรเลงเพลงรักเลยจ้า บางทีเขาก็อยากให้คุณผู้หญิงนะคะ จับหน้าอกของคุณผู้หญิงเองนะคะ แล้วก็คุณผู้ชายก็จะแบบนวดขาให้คุณผู้หญิงเอาน้ำมันออยล์ เอาอโรมาออยล์มาช่วยนวดให้นะคะ ถ้าเกิดแบบให้คุณผู้หญิงรู้สึกผ่อนคลายนะคะ ผู้ชายคนนี้นะคะ ดูเหมือนกับเขา คิดถึง เรื่องราวนะคะ ที่คุณและเขาเคยมีอะไรกันในอดีตนะคะ ในอดีตก็ เมื่อสองสามเดือนที่ผ่านมาคุณและเขาอาจจะเคยมีอะไรกันนะคะ เขาก็ยังนึกถึงวันนั้นอยู่อะไรเงี้ย แล้วเขาก็ ถ้าเขาเจอคุณน่ะ ด้วยความคิดถึงอ่ะ เขาอยากจะกอดคุณนะคะ พาคุณมากอดเลยแหละ อืม กอดหน่อยได้ไหม ด้วยคำว่าคิดถึง <laughs> ร้องเพลงไปอีก โอเคค่ะ ไอวี่ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน อี พี ต่อไปค่ะ ขอให้คุณมีความสุขนะคะ บ๊ายบาย